มีดหมอนะครับ ก็จะมีจานอักขระเลขยันต์ด้วยนะครับผม เป็นตัวอักษรธรรมนะครับ ข้างในก็จะมี การจานอักขระเลขยันต์นะครับผม ก็มีดหมอครับ ส่วนมากก็ใช้ในการ ป้องกันคุณไสยนะครับ ปราบมารนะครับ สิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับผม ก็เป็นอีกเครื่องรางของขลังอีก ชนิดหนึ่งนะครับผม ที่คนและก็ครูบาอาจารย์ มีใช้ติดตัวนะครับผม สำหรับด้ามนะครับก็จะเป็น ไม้มะขามนะครับ เป็นด้ามไม้มะขาม แต่ว่า ฝัก ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับ ก็ได้มาจากอาจารย์นะครับผม เป็นมีดหมอนะครับผม